อ่าผ่านไปกับน้องข้าวโอ๊ตแล้ว ต่อไปขอเสียงปรบมือด้วยกับน้องมอเตอร์นะคะ อ่าพี่น้องคลานตามกันมาโอ้ เป็นงาน พี่น้องเนี่ยคลานตามกันมานะคะของน้องออโต้ เออ อ่า เดินต่อค่ะเดินต่อค่ะ ออโต้ลูกเดินต่อค่ะเดินต่อค่ะอ่า เราอย่าไปแกะถาดน้องเขาออกนะคะคุณแม่ใส่ถาดมาประมาณสี่ก้อนได้ เออ เออเอา pose อีกที pose อีกทีเอาขอถ่ายรูปทีเอามองกล้องอ่ะส่ง mini heart mini heart ลูกมินิเออโอ้ยไปทางนี้ลูกไปทางนี้